พอดีเลยประกาศรับสมัครนางเอกมิวสิกผู้หญิงเฒ่ากับบ่าวเหล่าขาวแม่ยิ่งเฒ่ากับบ่าวเหล่าขาว
เออ
ก็จะว่านี่แล้ว
นั่งฟังหมอลำลองแสดงเมื่อเอานั่งฟัง
เออ
อย่าฟอลอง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 
หมอลำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หยังบาดเนี่ย
ฮะ ผู้สาวเฒ่ากับบ่าวเหล่าขาว
แกแกแก เออเออเออลองมาก่อนลองมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ลองมาก่อนลองมาก่อน อืม โอ้โห เออ อืม อืม โอ้ โอ้
โอ้ย น่าเกลียดอีหลี
ให้จีโซ่โซ่ให้มันสุดๆไปโลด
สุดมันก็สุดโพดไปห้าหมองนี่สั่งมันมีเสียนแน่เนาะ
เฮ้ย
รู้ให้ฮอดบักมันเป่าผู้ได้จะเนี่ย
สู้ให้เขาเห็น
เที่ยงเป่าอีหยังจังค่อยอ้อยค่อยอินคักเถอะเว้ย
อุ้ยโพดโอ้
เออ
ความสามารถเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกฉันเนี่ยเนี่ย
เฮ็ดอีหยังเป็นล่ะ
ผู้ใดล่ะ
เอาเสือคือว่าเป็นทางบาดเนี่ย
ผู้ใดล่ะตัดจังเสีย ตัดเสียจังได้แต่ว่าให้มันแมนทางฮะเนี่ย
กับปิ้นแน่แหม
เปลี่ยนจังได
ปิ้นปั๊บขึ้นมาทางหน้าซะตัวแน่แน่ บอกปิ้นเสือได้บ่ได้ปิ้นคนเนี่ย เออ
อันที่โซ่โซ่ให้มันคักๆฉันขอท้าพร้อมแล้วว่องนี่มีบ่ผู้ใดสิมาโซ่เห็นบ่
นั่น มีบ่คนเสียมาโชว์แข่งกับยายจืนมีบ่ ออกมาแค่โชว์เอา
บ่ต้องห่วงหรอกห่วย ไม่ยังอีกบาท โอ้ย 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 โอ้
อ๋อ
ย
เอาเอาสิซะเอาสิซะ
สร้างหอดกล้องเลยว่ะนี่
ขั้นขั้นที่โชว์มองนี่เอาเอาเพ่งนั่นใช่ไหมเอาผู้สาวเถ่าก็เบ้าเราเขาไป
ฮะ บ่เอา
เออแล้วเราบางจังหวัดเอาเราบางจังหวัด
นั่งฟังหมอลำอยากให้ดีต้องมีเราจีบสาวเฒ่ามันจังเข้าไปหอดีกรี สาวสำหน่อยปล่อยทุ่งเขาผู้มักเราสี คือเปล่าขาวคือพี่ต้องฟังน้องนี่มันจังสิแมน
เออ
จับมือถือแขนบ่อยากอายไอ้
โอ้ย
ฮะ
ว้าวว้า
แม่นผู้ใดล่ะถามคนบุ้งไปจังไหนมาจังไหน
สวัสดีเจ้า
เอา
โอ้ย
คือว่าเจ้าเจ้า
เอาคือว่าคือว่าเจ้า
มาแต่ใสเนาะ
โอ้ยมาจากเหนือเจ้า
มาจากเหนือ
โอ้สาว สาว
เจ้า
สาวเมืองเหนือ
เฮ้อ อยู่บ้านไหนอ่ะ
อันอันบ้านน่าจะเลี้ยง
ตำบลไหนอ่ะ
ในเมียง
จังหวัดไหน
ศรีสะเกษ
ว้าย
โอ้
โอ้ยกูมาอึดอัดคักแต่น้อยจะไป
คือท่านเก่าออก
ไว้
บุ้ยส่งผมแหม สิโกนออกรถกระบอกสิตัดให้มันหลอนรถกระบอกจักว่ากันไปเฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังเนี่ยกันเฮ็ดหยังเนี่ย
กันหมาถาม
โอ้ย
ไปถามยังส่งผม ถามชุดนี่เป็นอย่างชุดนี่ ชุดนี่ ตัดมาแตะใส
อ๋อนี่ล่ะตัดอยู่ข้างๆบ้านนี่ล่ะมากบ่เจ้า
บ่ได้มักแล้ว ที่พ่อลูกไปเผาลานมันน่ะ
ว้าย
ตัดให้คนนุ่งอย่างนี้บ่เบิง
กูว่าแปลกใจดอกกูเห็นแม่ยายนกใส่ชุดนี่
ไปอย่าง
ไปหยัง
ย้อนใส่ชุดนี่ล่ะข้างเทิงกับสี่สามข้างล่างกับสี่สาม โอ้ กูว่าแล้วมันเป็นจังไหนหาสองหาสองกู แม่ใส่ชุดใหม่ซะได้แม่
เอามันเกี่ยวกันอยู่บ่
มันเกี่ยวจนเนาะ
เออ
เกี่ยวจังไหน
โอ้ยแม่นกใส่ชุดเดี๋ยวนี้ว่าต้องหาสองกับคักมาสั่นพอใส่มาปั๊บแค่นั้นสี่สามสี่สามโดไม่กอด
โอ้พี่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 อันพี่น้องคนว่าจากเวิงสารรูปไก่ๆนะจังไง ไม่เอาไม่เอา
ตลกบ่แม่นหนังผีอย่าเบิ่งจังซาน
เอา
เบิ่งจังไหนอยู่นี่
มาเบิ่งจังสี่แม่
เบิ่งไหน
โอ้ย แนวเจ้าของคือผี
ระวังเด้งเว้ย
ตลกบ่เนี่ย เบิ่งมาเผยเบิ่งแขวได้อาปากหน่อย แขวไปใส่หลายยายจืน
แต่จังว่าบ่แม่นไปเที่ยวโลตัสบ่
มันมาแม่นไปเที่ยวโลตัส
เที่ยวไปไส
แขวไปใส่
ผิดกันกับเมีย
ว้า
เอาเฮ็ดจังนี้คือออกเบิดปันสั่น
มันเอาแต่เขียบตีนั่นแล้ว
เอาตะเขียบตี
เออ
ตะเขียบคีบก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
บ่แม่น
ตะเขียบหยัง
ตะเกียบหน้าจักรยาน
มันก็สมมึงมุนอันนี้ความสามารถอีหยังก่อมานี่คอย
โอ้
โอ้ยออกมาบ่มีหยังดอกร้องเพลงก็ได้ละเจ้า
ร้องเพลงก็ได้
เจ้า
โอ้ยเปียวครับ
โอ้ยสาวเหนือเว้าหยังมีแต่เจ้ากับเจ้า
โอ้ยร้องเพลงก็ได้วะตี
เจ้า
อุ้ยบอกอีหยังก็มีแต่เจ้ากับเจ้าโอ้ยจะเป็นข่อยอยากคบนี่
เออเออ
คบ
เจ้า
เออคบคนเหนือนี่ดีเด้
ดีตัว
เออบอกหยังก็มีแต่เจ้าเบิด
เออ
ไปหาข่อยสิพาเราย่างไปเรื่อยๆย่างไปไปพ่อรถแมคโครขั้นบางใหญ่จอดเทเลออยู่น่ะ
เออ
ข่อยก็สิถามได้ว่าแม่นหยังนี่
รถเจ้า
รถเจ้า
ข่อยได้แมคโครขั้นหนึ่งแล้ว
อุ้ย โอ้ยเจ้ามีรถทันที
เออข่อยก็สิย่างไปเรื่อยๆย่างไปอีกไปพ่อลานทองโบ้ยบัดนี้
เหลืองเออเอออยู่
ข่อยก็สิถามได้บัดนี้แม่นหยังนี่
ล้านทองเจ้า
เอ้ย
นี่ก็ได้กับได้
เป็นของยายจืนมัน
ย่างไปฮอดโซ่ลุ่มรถคันใหญ่ๆมีแต่คันงามๆออกไม่ล่าสุดป้ายแดงพูดแล้ว
เออเออ อืมอืม
จอดเลี่ยงกันสไลด์คนกันสิถามว่าแม่นอย่างเดียว
รถข่อยเจ้า
คือบ่ให้ข่อยผู้เดียวรถเปียคือมีเจ้านำ
กระซัง ข่อยก็อยากได้เจ้า
ว่าร้องเพลงได้ร้องให้ฟังแน่
เออลองเพลงให้ฟังเนี่ย
ฟังเพลงอย่างเจ้า
อันใช้สูตรจังสี่สาวดอยค่อยหักร้องได้บ่
ได้อยู่เจ้าแต่ว่าต้องไปท่องเนี่ยก่อนเจ้า
โอ้ย อันร้องเพลงถนัดถนัดเพลง
ลองเพลงสนานมันเจ้า
เจ้า
มันต้องถอนเจ้า
มันต้องถอนมาจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเจรอนมันต้องถอนเดี๋ยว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 
ได้รางวัลแล้วคุณรางวัล
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ยังว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
เอารางวัลก่อนเอารางวัลก่อน
โอ้ย
ใช่อ่ะ
ปาดบ่ทันได้ร้องเพลงเลยได้รางวัลแล้วแหม่
โอ้ย
ขอบคุณเจ้า
โอ้ยรางวัลของเจ้าพะนะ
อันนี้ของเจ้า
อ้าว
มีอีกบ่เจ้า
แต่รางวัลของข่อยอยู่ใส่
บ่มีหรอบ่เจ้า
ปาดบ่มีดอกของเจ้าพะนะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
มัน มันสิร้องมันต้องร้องเสียหลักไหม
เดี๋ยว
อืม
อาถ่ายก่อนเจ้า
เอา
โอ้ย <laughs>
เร็วๆเจ้า
ขออภัยค่ะขออภัยค่ะแบตเบิด
งวดที่มาบ่เจ้า
เจ้า
ซื้อไปรถแปดสี่เจ้า
ท่านบ่ถือกเด้
เจ้าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แหมน่ารักจังเลยไปฆ่าตัวตายพร้อมกันเถอะ
เฮ้ย อัน
มีแต่เขาที่บอกว่าไปตายคนเดียวเถอะล่ะ
อันไหนล่ะครับ
อืมเอาคุยกันให้เข้าใจ
เล่าซื้อหยัง
เออ
อ้าว
ไผไผซื้อหยัง
ขันเจ้าโบจักเราคอยสิเหลือบ่ฮะเนี่ย โอ้ยายจืนเราซื้อยายจืน บ่แม่นซื้อว่าไหน
ชื่อว่าไง
โอ้ไม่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 
เด็กก็บอก
พี่คำมอดพี่คำมอดอ้าว
อ่ะลองเว้งลองเว้ง
อะไรเจ้า ครับเจ้า
เอาร้องเพลงร้องเพลงโชว์ความสามารถซะก่อน
เดี๋ยวสิต้องไป ฟังกันเลยเจ้า
เพลงอะไรนะ
มันดังฐาน
มันต้องถอนครับต้องต้องต้องลอยคือปล่อยไฟเอ้า
ดนตรี
เดี๋ยว เอ้า
งึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
โอ้
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นอย่าง
ไม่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 
จังตีมันต้องถอนจังตีมันต้องถอน
เออ เออ
จังตีมันต้องถอ น
ไม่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  เอาไป เอา โอ้ย
จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน
มันลองได้ซ้ำดันทีเดียวนี่
หมองอื่นคือบ่มี
เนื้อมันไปใส่เบิด
เนี่ยมันไม่ยันโลกก็ไปหมดแล้ว
โอ้ยร้องเพลงเองซะมันร้องจังสิ
เจ้าอย่าว่าเด้อ
เออ
ไม่หยัง
ขนาดข่อยยังร้องซ้ำนี่เลยลูกข่อยเจ้าเห็นแล้วเจ้าสีหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกยังยิ่งถามมันมาดู มันออกยังยิ่ง มันออกยังยิ่ง
ว่า ว่าได้เอาหยังยิ่ง
มันไม่ได้อย่างยิ่งดอกสร้างมาถอดทางมาถอด
อย่ามาแกล้งกันนะเวทีแล้วก็
แม่
เออ
คันเฮ็ดได้ซ้ำนี่นะว่าต้องมาแสดงความสามารถดอก
นั่น
แม่ เปิดโอกาสให้นั่งแน่
โอ้ยใจนั่งนะ
นี่ล่ะนั่งนี่ล่ะ
โอ้ย
ออกอย่างอื่นก็ว่าขอร้องเถอะอย่าว่าแม่เถอะนี่ละเนี่ยกูบ่มีลูกบ่บ่อยากมี
ถือว่า
คันแม่คันจะไม่ลูกเป็นพวกสี่เฮงไหนแม่
โอ้ย
ว่าไหนแม่
ฮะ
คันมีลูกพวกสี่เฮงไหนเนี่ย
ตอบเขาไหมแม่ตอบเขา
คันมีลูกพูดจังสิ
เออ
จ้า
โอ้ยตัดสายอูพุ่นแล้ว จักว่าได้ไผไว้เนาะ
มีลูก
อืม
ขอ
อยู่บ่มีลูกอยู่บ่
ขอถามแน่
มี
เกิดมาแล้วผู้หายจังสิเลยบ่
โอ้ยก็ผมเป็นเกรงใจว่าออก อัดคอนเสิร์ตนี่ <laughs> จ้าขี้ให้ซ้ำนี่ละ เห็นว่าขี้ให้ที่แดดร้อนๆกูจะเขาโฮมอยู่เด้อค่ะ
โอ้
อ่าอ่า
โอ้
อ่า
แม่ซ้ำนี่ลูกสิซ้ำใดสิขอเบิ่งลูก
อ่า อย่าว่าลูกละเก่งก็แม่อีกเจ้า
ใส่ใส่ลูก
ใส่ล่ะ
ว่ายู